มาดูบ้านเพื่อน
Là, c'est figuier, t'as le kiwi, et là, t'as des vignes aussi là-bas.
อันนี้อ่า ลืมอะไรนะ มะเดื่อมะเดื่อ ลูกมะเดื่อนะคะ อันนี้กีวีค่ะ โอ้ my god คือกีวีเป็นอย่างนี้ คือสงสัยมานานแล้วว่าต้นอะไร อ๋อ ที่แท้มันเป็นกีวีเนี่ย ต้องถ่ายเยอะๆ เลิศมากดูดิ ไปดูตรงนี้ โอ้ย my god คือดีมาก นี่ คือเราขับผ่านเราสงสัยตั้งนานนะว่าลูกอะไร คือชอบอะ คือสามีเรียกนางไม่ให้ถ่าย เราต้องไปถ่าย สามีไม่ให้เดินข้ามไปตรงนั้น แต่เราจะแอบ เพราะว่ามันสวยจริงๆ เราถ่ายมีคนโทรมาทุกครั้งเลย เดี๋ยวแอบไปถ่ายตรงบ้านนี้ กีวีริมรั้วนะคะ ต้องถ่ายเยอะๆ นานๆมาทีนะจ๊ะ คือมัน ดูดิ คืออลังมากอะเนี่ยต้นมันแค่เนี้ย ที่เราไปเที่ยวไอ้ฟูแก้บางบ้านนะ เขาจะปลูกกีวีแบบพาดแบบยาวเลยอะกีวีให้กิน เดี๋ยวมันหนาวแล้วมันก็หมดแล้วเนี่ย นี่นะคะ คือถุง ถุงขนม นี่โปรตีนอเพอาซิดมีความสุข คือกีวีถ่ายใหม่เมื่อกี้ปิดจมูก เราอยู่ในดง มีความสุขนะคะ พอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แค่นี้แหละ กีวีที่เราไปเก็บมาบ้านเพื่อน นี่ นี่ เดี๋ยวมาชิม อืม หวานกว่าตลาดอีก เก็บจากต้นสดๆอร่อยกว่า แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เพื่อนมาให้ ดูสบู่
J'en avais deux comme ça encore que j'ai utilisés. Et là, pour la peau et tout.
ทำ ขาย
Et elle a des actions, elle a des actions dans un truc de, Mar- de, de Salon de Marseille.
แค่เนี้ย
Il coupe euh, des joueurs de l'O M.
อันนี้ หอมเหมือนน้ำนมมากเลยอ่ะ
Il a trois salons.
อันนี้จะหอมเหมือนแบบ ช็อกโกแลต
Il coupe les joueurs de Marseille, il fait des thunes, grand-mère.